เคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ โอเคครับก็ผมหายไปนานเลยนะฮะ เป็นเดือนสองเดือน <laughs> ก็โอเคครับก็ คือตอนนี้ผมรับทำ skin Minecraft สามดี เลยนะฮะ สามดี ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สามดี ที่ผมทำนะ ดูตรงปากดีๆนะครับ มันเป็นเสื้อโค้ทนะ สังเกตได้ว่ามัน สามดี นะฮะ นี่ผมเลยไปเอาจุดนี้มาให้ดูเนี่ยตรงปลายเนี่ยนะฮะ ดูดีๆนะ นี่ สามดี แล้วผมมัน สามดี ด้วยนะครับ แหมหล่อเลย ตรงข้างหลังเป็นตัว T นะฮะ อันนี้ผมออกแบบมา นี่ครับตัว T สามดี เหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่มันไม่แบบเลือนออกมานะฮะ มันไม่เลือนออกมานะฮะ โอเค skin นี้ก็ ราคาก็ห้าสิบทูนะฮะ ตามปกติเลย ปกติถ้าเป็น สามดี สามดี ผมจะทำ เก้าสิบทูนะฮะ อันนี้เป็น skin เสื้อเชิ้ตนะฮะ โอเคที่เป็นโค้ดนะฮะ แต่ถ้า เอ่อ ถ้าจะซื้อก็สามารถ add ไลน์มาได้นะฮะ หรือติดต่อมาทาง Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะครับ นี่คือ skin ที่ผมออกแบบมานั่นเองนะฮะ โอเค ถ้าเป็น skin สามดี ผม เก้าสิบ บาทนะฮะ แต่อันนี้เป็น ห้าสิบ บาท ไม่เกรียนแน่นอนนะครับ สามารถทักมาได้เลย เดี๋ยวจะหาเครดิตสักคนก่อนนะฮะ แล้วก็ไปขาย เพื่อจะได้ให้ลูกค้ามั่นใจนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ